ปัจจุบันเทคโนโลยีการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินนะครับกำลังเป็นที่นิยม นะครับ อันนี้โดยเฉพาะการปลูกไม้ผล บางชนิดนะครับ เราสามารถที่จะปลูก แบบไม่ใช้ดินได้โดยการให้สารละลายทางน้ำนะครับ เราสามารถควบคุมปริมาณของผลผลิตได้นะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ สายพันธุ์ พระราชทาน แปดสิบ ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็ มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถควบคุมปริมาณธาตุอาหารควบคุมความชื้นได้นะครับ อันนี้เป็นลำไยนะครับที่ปลูกโดยใช้ วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวผสมขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ให้สารละลาย ทางน้ำ นะครับนี่ก็สามารถ ออกดอกติดผลได้นะครับเจริญเติบโตดีนะครับ นี่อายุหนึ่งปีนะครับซึ่งอายุหนึ่งปีเนี่ยถ้าเราปลูกลงในดินเนี่ยในสภาพแปลงปลูกก็จะไม่มีการเจริญเติบโตไม่ถึงขนาดนี้นะครับต้นเล็กกว่านี้นี่ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เราสามารถผลิตในโรงเรือนได้นะครับแล้วเราสามารถ ควบคุมการออกดอก ได้ด้วย นะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ย ปัญหาเรื่องของ การใช้แรงงานนะครับก็ยังมีมากแล้วก็ การที่เราผลิต ในปริมาณน้อยแต่ได้คุณภาพเนี่ยซึ่งจะมีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็เลือกสามารถเลือกที่จะผลิต เป็นฤดูกาลได้นะครับก็ทำเกรดพรีเมียม นะ ครับสวัสดีครับ